หนึ่งมานี่คนที่ว่าเพิ่นอยากจะช่วยนี่ก็หลายอยู่ก็แต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบว่าคำตอบที่ชัดเจนนี่มันยังบ่คักแน่เพิ่นย้านชุมเจ้าเออถึงฮอดมื้อเพิ่นมาช่วยให้เมือบัดย้านชุมเจ้านี่ลังเลลังเลบ่อยากเมือ
แม่นอ้าย
อ่าเพิ่นได้บ่กล้า
เฮาไปอยากเมื่อแล้วใจเฮาก็บ่อยากอยู่ทุกข์อยู่ยากแบบนี้แล้วเมื่อยละอ้าย
อืม กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อย V สอง อีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เนาะก็มาทางบ้านทางเรือนของนางสาวรจนาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่บรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเนาะครึ้มครึ้มคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเนาะผู้พี่น้องเอ้ยฝนสิตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมืดฟ้ามืดฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนอดีพี่น้องเอ้ยป้าเด้อพี่น้องเนาะมืดแฮงพี่น้องเอ้ยอืมมาฤดูนี่คือว่าเป็นฤดูแมงจักจั่นพี่น้องเอ้ยน้ำป่าน้ำร้อนแมงจักจั่นฮ้องแซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ยป้าเด้อพี่น้องเนาะอืมอ่าเนาะอ่าสบายดีเด้อสบายดีอยู่ล่ะโอ้ยเฮ็ดหยังหาหยังให้กันนะฮะ
หาเฮานี่แหละ
หาเฮาป้าแต่มีเฮา
ติดเฮานำเขานั่นนอนนำเขา
อืมอ่ะติดไหมนะอ่าติดติดเห่าไปนอนน้ำไผติดเห่านี่
นั่ง นอนนำเด็กน้อยนี่แหละเขาไปนอนนอน
อืม
นอนเบิ่งนั่งเบิ่งหยังนี่แหละ
โอ้ไปนอนเด่นเทือนเขาเจ้า
แม่น
อืมคันว่าผมน้อยๆได้อนี่เนาะ
แม่นอ้าย
โอ้คันว่าผมว่าผมน้อยๆได้อนี่คันผมหลายนี่แฮงสิบ่ให้เว้า
เฮาอยากตัดหัวโลนชะนี่
ตัดหัวโลด
แม่นอ้าย
มันก็บ่งามแหล้วตัดหัวโลด
มันก็ไข่เต็มหัวนี่
ไข่มันหลายบ่
แม่นอ้าย
โอ้ไข่หลายมันมันฝนตกฝนหยังก็ลมแรงก็มีแต่ว่าพาลูกขึ้นเทิงพู้นนะย้านมันหนาวนี่
แม่นอ้าย
เพราะว่ามันหนาวเด้มันอากาศมันเริ่มฝนสิตกแล้วมันลมมันหยังอืมกินได้ข้าวน่ะบ่น้อยฮะ
ยังตอนนี้
อืม
ผู้น้องนั่นกินละ
ให้กินยาอีกแล้วบ่ผู้คนน้อยผู้ใคร
บ่ฮ้อนแล้วได้อ้าย
เย็นแล้ว
เย็นแล้วนี่
อ๋อ อาสิยาถึกยาถึกหยังนะสิ
เฮาให้กินแต่ป้อนเทื่อละน้อยเอาเฮาป้อนเต็มบ่วงนั่นบ่ได้
เนย คือว่าใครแน่แล้วเนาะ
แม่น
อาการใครแน่แล้วพี่น้อง
บ่ไปแบบ ยากนำหมู่นำคู่ก็ได้
ใครใช้
ไปหาอยู่หากินนั่นแหละได้แต้วไปลูกก็ได้
อ๋อ เมื่อวานนี่เห็นบ่
แม่นน่ะ
ที่เจ้าพาลูกไปนาไปหาแนวอยู่แนวกิน
แม่น
หามุดไข่มดแดงบ่
หาดอกกระเจียวหาหน่อไม้นี่แหละเมื่อวานนี่บ่ได้ชำนี้ชำหน่อไม้นั่น
โอ้
มื้อนี้ไปไปแต่ดึกเมื่อวานนี่จนชายแล้วเฮาไป
ไปชายนี่บ่ได้บ่
แม่นอ้าย
ค้นหาบ่
เอ้าคนหาบ่อึดอยู่ในตลาดนั้นเขาก็หา
อืม
เขาฮู้จักหน่อไม้ออกก็เขาหาแหละ
เขาหามาขายเนาะ
แม่นหากินนี่แหละ
หากินแน่หาขายแน่แล้วเนาะ
แม่นน่ะ หลายคน หลายบ้านหา
อืม หลายบ้าน ก็หา หน่อไม้มันอยู่ป่านาชุมเจ้าเองบ่
หาตามนี่แหละอ้าย
ตามชายห้วยนี้
แม่น
อ๋อ
ตามนี่แหละไป ไปอยู่หน้าบ่มีดอก
หน่อมีใกล้ภูอยู่บ่นาชุมเจ้า
มีแต่ บ่ได้ใกล้ได้มีแต่ลำไม้จิกลำไม้เจือกนั่นแหละ
อืม
บ่ได้มีปลาหน่อไม้ได้
โอ้
มีก็ของเขาไผสิหานไปหาของเขา
อืมอืม
ดินนาเขา
อืมโดย
หาตามนี้เฮาก็
อืม
แคมบ้านนี่
มีแต่ว่าให้ถามมัน เรื่องคืออ้ายเว้าหั้นแหละมีแต่ว่าคำว่าอันนั้นก็ถามเบิ่งเรื่องอัน ใบสำนูมาหยังครัวเจ้า
แม่น
ลางเทื่อต่อไปลางเทื่อเพิ่นมีผู้มาช่วย ให้เฮ็ดให้หยังบัดสิมันสิยะยากหั้นนะมันสิบ่บ่มีสำนูครัวนี่มันสิยากแล้ว
ถามไว้ก่อนเนาะอ้าย
อ่าถามเบิ่ง
ถามเบิ่งราคาเท่าใดเท่าใด
ถามเบิ่งเพิ่น แม่น กว่าเราสิได้อ่า บ่ได้โชบัดเวลาสมมุติว่ามีผู้มาช่วยให้ไปอยู่พุ่น คันบ่มีอ่าสำเนามาหยังคันบ่มีเอกสอกเอกสารนี่บ่มีไผอยากไล่เดะ
แม่น มันยากอ้าย
แม่นบ่มีไผอยากไล่บ่มีไผอยากรองรับเอาเราอีก เราสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็ตาม เพราะว่าเราเราบ่มีได้เว้าง่ายๆว่าเป็นคนตกหล่นเป็นคนอัน
แม่น
บ่มีหยังและเขา บ่กล้าเอาย้านเป็นโทษเป็นหนี้ไปก็ หนึ่งมาคนในหมู่บ้านบอกง่ายๆว่าคนในหมู่บ้านนี่ยังบ่ได้เน้นเนาะ
ยัง
ยังร้อยการ
ยังบ่มีกฎระเบียบนะอ้ายนะ
ยังบ่มีกฎระเบียบยังร้อยการพัฒนาอยู่ว่าซั่นซะ
แม่น น้อยเทื่อดอกเขามีคนในหมู่บ้านนี่มีก็มีผู้ร่ำผู้รวยชื่อ
อืม อาบน้ำบ่ได้ใช้บ่ได้ใช้ยาล้างหัวบ่ อาบ
ใช่เฮาใช้ยาสระผมนั่นแหละ ใช้แล้ว
อืม
ยังบ่ออกอยู่เฮาว่าคันบ่ชื่อยาฆ่าเฮานั่น
อืม เราต้องอาบน้ำเราต้องหมั่นสระหัวได้ผมสั้นๆนี่สระคุมื้อคุมื้อมันก็บ่มีแล้ว
เขาว่าให้ใช้เหล้านั่นว่ะใช้เหล้าเฮากินนี่ว่ะ
ใช้เหล้า
แม่นเฮาก็ยังบ่ลองใช้อยู่ได้
อืม
ใช้เหล้ามักเหล้านั่นตายว่ะ
อ๋อตายคือเก่าเด็กน้อยไปเด่นนำกัน
แม่นน่ะ
แล้วก็ติดไม้คือเก่า เราต้องมัน
เฮาแล้วแต่ก่อนนี่เอาน้ำมัน
มันอาบน้ำ
ตะเกียงนั่นแหละกับใบน้อยนานั่นแหละ ใช่
อืม ถามกันอยู่บ่กับลูกกับผัวว่าสมมุติว่านั่นว่าสิไปพุ่นหรือว่าแนวใด
น่ะถามแล้วเฮาว่า
ฮะ
เราก็ว่าอยากไปอยู่ว่าคันฮอด ไร่ฮอดนาแล้วบ่ได้ไปแล้วฮะ บ่มีไผเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินให้แม่นี่
มือเข้ามาช่วยนี่ก็ต้องไป แต่ว่าถึงเฮาสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่เพราะว่าหนึ่งมานี่ชุมเจ้าอยู่อยู่ไปนี่ลำนาไปก็มันบ่กุ้มคือเก่า บ่กุ้มกินคือเก่า
แม่นอ้าย บ่คุ้มกินคือเก่าต้องได้ไปขอเขาอีก <chuckles>
แม่น เจ้าสิเฮ็ดเฮ็ดนานี่เฮ็ดนาบัดฮอดยามนั้นก็เบิดอีกคือเก่า
แม่นอ้าย
สมมุติฮอด ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะสมมุติว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเพิ่นมาเอานี่เจ้าสิมาแบบว่าเออค่าค่าลำนาไปบ่ได้แล้วนี่ บ่ได้แบบจ้ะเฮาสิไปปฏิเสธเพิ่นแบบซั่นบ่ได้สมมุติว่ามีผู้ใด สิยื่นมือเข้ามาช่วยนี่ช่วงใดนี่ก็คือว่าไปโลด
แม่นอ้ายโอกาสมันดีแล้วไป
คำว่า แม่นถ้ามีโอกาสนะขอแค่ว่ามีโอกาสตอนนี้นะ เพราะเฮาสิท่า
เฮาก็ถามอยู่เฮาว่า
อ่าเฮาสิท่าว่าลำนาแล้วเด้อนี่
เฮาถามผัวนั่น
จังไปนี่บัดสมมุติเจ้าลำนาแล้วแล้วเพิ่นเปลี่ยนใจเพิ่นบ่ช่วยเจ้าแล้วก็เบิด
แล้วแล้ว
เบิดโอกาส คือว่าโอกาสนี่มันบ่มีเข้ามาตลอดมันบ่มีเข้ามาหาเฮาตลอดเฮาต้องให้เฮาต้องคิด บ่แม่นสิว่าเออค่าลำนาได้บ่ไปได้ฮอดยามลำนาฮอดยามฝนนี่บ่ไปถึงเจ้าสิลำนาอยู่บัดเจ้าแล้วข้าวแล้วน้ำข้าวน้ำเจ้าบ่มีก็ บ่กุ้มชุมเจ้าว่าง่ายๆซะบ่กุ้มเจ้าของคือเก่า
แม่นอ้าย
นี่คือว่าถ้าได้กลับไปไทยนี่คือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่า มันสิพัฒนาตัวเองแบบดินดอนตอนหญ้าสมมุติว่าผักหญ้าหาหุ่น
แม่น
สมมุติเจ้าปลูกจักอ่า ประมาณอ่าแปลงหนึ่งสองแปลงนี่ก็สามารถอ่าเลี้ยงชุมเจ้าได้ว่าง่ายๆซะ
แม่นอ้าย
ไปขายมื้อละเข่งสองเข่งนี่ก็
แม่นอ้าย
กุ้มอยู่กุ้มกิน
อีกอย่างหนึ่งก็บ่ต้องชื่อกินอีก
แม่น
เฮากับผัวเฮาก็การเก่งแบบนี้ก็พอได้กินอยู่ดอก
ปูปลาหน้าน้ำอยู่ทางพุ่นก็มันสำบายมันมัน
แม่น มันมีห้วยมีคลองอยู่ดอก
มีคลองมีหยังมี
แม่นน่ะ
การหาอยู่หากินคำคนรู้ว่าซั่นซะคำคนรู้น่ะ
บ่ต้องมีเงินชื่อกินเลยก็ได้
แม่น
หาอยู่หากินอย่างเดียว
หนึ่งมาก็มันสิอนาคตเจ้าต้องมองอนาคตลูกเจ้าผู้เจ้าสิให้อยู่ไปแบบนี้จังหน่อยคือลูกคือผัวคือผัวเจ้านี่นะบ่เป็นฮอดหนังสือบ่ได้เรียน
บ่ได้เขียนเป็นได้จักโตได้อ้าย
อืม นั่นแหละ
เราเขียน
เจ้าต้องให้ให้คิดใช้อนาคตลูกทั้งทั้งสี่คนนี่เพราะว่าอันนี้นี่มันสิผู้ผู้กกนี่มันกลายได้แล้วนี่ปกติมันอยู่ห้องปสามปสี่เด้ปสามเด้คือเด็กน้อย
แม่นอ้าย
คือลูกข่อยนี่ก็ห้องปสามได้ซ้ำ
นี่ไปเรียนก็บ่ทันแล้ว
อืม ไปนี่ก็ได้เข้าห้องปหนึ่งนี่ก็คือว่าเป็นเด็กที่ว่าโตกว่าหมู่แล้วนั่นแหละทางทางบ่เวียงเป็นห่วงแบบว่าย้านว่าบ่ได้ไปย้านว่าบ่ได้เด็กน้อยบ่ได้ร่ำโรงเรียนแหละมันสิขาดการมันสิด้อยโอกาสขาด
บ่ให้เป็นหลายก็เป็นเขียนออกอ่านได้ใครแน่อ้าย
แม่นหนึ่งมาเฮาสิสมมุติขอแค่ว่ามีโอกาสถ้าเพิ่นมีโอกาสน่ะเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเฮาน่ะฮอดยามใดก็อย่าถึงเจ้าสิไถนาอยู่ก็แม่นปะโลดสิ่งของที่ว่าเฮาอยู่นี่ก็เฮาบ่กุ้มอยู่แล้ว
แม่นน่ะ
คือเว้าให้แหละ
อันนี้ก็เฮาบอกแม่ย่าว่าคันเฮาไปแล้วอย่าม้างเด้อเฮือนเฮาเฮาว่า
อืม อืม
เฮาอยากเมื่อบ่ได้เมื่อเฮาว่า
อืมปะไว้นี่สิ่งของน่ะสมมุติเจ้าไปอยู่พุ่นสิบปียี่สิบปีสมมุติเจ้ามีทุนมีฮอนน่ะเฮ็ดมีหันมีนี่เจ้าอยากมาเฮ็ดก็มา
แม่น แม่นอ้าย
แต่ว่าลูกเจ้าเขาสิมาหรือบ่มาก็แล้วแต่เขาบ่เขาใหญ่
ตามเขาเขาใหญ่เลย
แม่น
เขายังเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็ตามเขา
เขา โดยมันก็ต้องต้องให้อ่าคิดใจโอกาสก่อนแต่ว่ามันยากอ่ามันยากที่ว่าบ่มีสำเนานี่แหละตามที่ว่าบ่เวียงคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังสิคิดยากนำตัวนี้มีแต่ว่า
นั่นแหละอ้าย เฮาก็บ่ได้ไปเอ็นนำลาวเลยว่าจักเท่าใด
อืม ต้องไปเอ็นต้องไปถามเบิ่งชุมเจ้าต้องอ่าบ่อยู่ซื่อๆต้องแต่ละมื้อให้ต้องให้ให้คิดว่าซั่นซะสิไปถามไผเพิ่นเฮ็ดไสเพราะว่าข้อยก็บ่แม่นคนเขตนี้
แม่น แม่น
มันก็บ่จักทั้งมวลถึงว่าเฮาสินั่นก็เฮาบ่จักเพราะว่าเฮาบ่แม่นคนถิ่น
เขาว่าคันอยากได้ไวก็ต้องมีเงินน่ะเขาถามอยู่
นั่นแหละ เจ้าก็ต้องรู้เจ้าต้องถามเพิ่นต้องรู้ราคาเจ้าต้องบอกเจ้าต้องบอกชุมข่อยลางเทื่อบ่มีลางเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นคิดสงสารเพิ่นอยากช่วยอันนี้ชุมข่อยสิเว้าไปก่อนก็มันสิบ่ฮู้
แม่นอ้าย
บ่ฮู้แต่เพิ่นก็สิเว้าว่าเว้าเองเออเองจักหน่อยเพิ่นสิว่าเออ เท่านี้ค่าใช้จ่ายเอกสารเอกสารเท่านั้นเท่านี้บัดที่ว่าเพิ่นสิว่าเฮานี่ตัวเพิ่น
แม่นนะ
อืมอันนี้แหละหนึ่งมานี่คนที่ว่าเพิ่นอยากจะช่วยนี่ก็หลายอยู่ก็แต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบว่าคำตอบที่ชัดเจนนี่มันยังบ่คักแน่เพิ่นย้านชุมเจ้าเออถึงฮอดมื้อเพิ่นมาช่วยให้เมือบัดย้านชุมเจ้านี่ลังเลลังเลบ่อยากเมือ
แม่นนะ
อ่าเพิ่นได้บ่กล้า
เฮาไปอยากเมื่อแล้วใจเฮาก็บ่อยากอยู่ทุกข์อยู่ยากแบบนี้ละเมื่อยละอ้ายเมื่ออยู่พุ่นไปไข้แน่
อืม เพราะว่าหนึ่งมานี่คือว่าเวียงสิเว้าเลยหนึ่งมานี่การที่เพิ่นสิอันยื่นมือเข้ามาช่วยนี่มันบ่มีแบบว่าโอกาสแบบว่าสิเข้ามาช่วยเจ้าโดยตลอดเด้สมมุติเป็นข้าวเป็นน้ำนี่สมมุติบ่มีผู้มาถ่ายนี่เพิ่นสิมาช่วยก็คือว่าบ่มีไผเห็นเพิ่นก็ช่วยบ่ได้มัน
แม่น อันนี้เฮาก็เงินอ้ายให้มาก็ชื่อเทื่อโลช่องโลนี่แหละเติมไว้
นั่นแหละ
วันนั้น
อืม
คันบ่ชื่อแบบนั้นมันหมดแต่หึงละ
เพราะว่า คำว่าเบิดนี่ก็คือว่าเบิด
แม่นนะ
นี่ก็ได้บอกเจ้าไว้ยันว่าเจ้าว่าไปคิดสมมุติว่าเออเว้าอันแบบว่าอันเว้านำสมมุติว่าเว้าคือเว้านำข้อยนี่ว่าอยากเมืออยากจะไปมุดว่าไปเว้านำผู้อื่นบ่อยากเมือแหละว่าอันคัดการขัดสนของแต่ละคนน่ะมันสิ
แม่นค่ะ
เพิ่นเบิ่งอยู่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่ถ่ายออกไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่อ่าแบบแบบว่าคำเว้าเจ้ามันลางเทื่อมันบ่อยู่มันบ่นิ่งแล้วเพิ่นสิบ่กล้าเข้ามายื่นยื่นมือเข้ามาช่วยอันนี้บ่เวียงก็เว้าความจริงนะเว้าตามตรงเลยบ่บ่ได้อ้อมค้อมแบบว่าอยากอยากให้ชุมเจ้าได้ดีอยากให้ชุมเจ้าได้กลับไปใช้ชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ทางพุ่นเพราะว่าทางข้อยก็
ว่าได้ค่ะ
บ่อันว่าสิเอ่อมาช่วยแบบว่าอ่าตลอดนะแบบว่าจนคือว่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นให้เข้ามาเอ่อมาช่วยก็ให้มาช่วยคือว่าทางอันทีมงาน YouTube นี่บ่แม่นว่าไผก็บ่มีแต่คนบ่มีเงินหั้นแหละไผก็บ่มีเงินคือกันช่วยได้ส่ำที่ช่วยได้อ่าถ่ายให้แบบ เอฟ ซี รู้ เอฟ ซี อันแบบว่ารู้จักและเพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นแล้วก็จั่งสิได้ใครแน่ว่ามันจั่งบ่อันว่าสมมุติบ่มีการมาถ่ายนี่ไผก็สิบ่รู้อีกว่าเจ้าเป็นใช้ชีวิตอ่าอยู่จั่งใดเดี๋ยวนี้ทางอัน เพิ่นกงสุลเพิ่นก็โทรมาถามบ่าวเวียงอยู่หากแต่ว่ามันแบบอ่าคำตอบมันแบบยังบ่หนักแน่นจากเจ้าน่ะข้อยเลยบ่กล้าติดต่อกับเพิ่นเว้าตามตรงเลยคำว่าเจ้าเออมื้อใดก็พร้อมคำว่าเพิ่นสิช่วยแบบมื้อใดก็พร้อมที่ว่าสิไปนี่คือว่าโอเคข้อยติดต่อให้ได้ข้อยอ่าประสานงานให้ได้คือว่าถ้าว่าบ่มีคำตอบมันหยังแบบว่านั่นนั่นแหละข้อยจังว่าเวลาอยู่กับลูกกับผัวเวลาหยังก็ให้ถามกันให้ปรึกษากันให้คิด
แม่นอ้าย
เจ้าก็บ่แม่นว่าเด็กน้อยเนาะเจ้าก็อ่าอายุก็ยี่สิบแปดปีแหละลูกก็สี่คนแหละต้องให้คิดเบิ่งว่าสิอยู่กันจั่งไรในอนาคตอ่าสมมุติไปอยู่พุ่นก็คำเฮารู้เฮามันเฮาดีเผลอๆนี่เพิ่นฮักซ้ำพ่อซ้ำแม่เฮาอีกเฮาอยู่กับถูกผู้เฒ่าแก่ดีกะถือผู้เพิ่นมีเงินน่ะอยากได้หยังเพิ่นก็ซื้อให้อันนี้บ่แม่นว่าเฮาสิคิดว่าเออเฮาสิอยู่จุดนี้บ่หรือว่าหรือว่าเจ้ามักบ่สิอยู่จุดแบบนี้
แม่นอ้าย
<laughs> อยู่
บ่ได้มักแหละอ้าย
อยู่แบบมันห่าน <laughs> นั่นแหละว่า
แม่นไผเราเกิดมาก็เราบ่มัก
อ่า
ขอทานนี่
แม่นคำบ่มักแลต้องให้คิดต้องให้คิดนะให้ปรับปรุงเจ้าของเพราะว่าหนึ่งมานี่ก็คืออันยูทูบเบอร์นี่ก็หลายๆคนอยู่เพิ่นเป็นห่วงเป็นห่วงแล้วก็อยากให้อ่านั่นดอก
แม่น เราก็บ่ได้เกิดมาบ่ได้อยากเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
อยากอยู่สุขอยู่สบายกับเขาทั้งมวล
โดยว่าสิทธิ์ที่ว่าเจ้าสิอันอันนั้นนี่มันสิมีได้ใช้สิทธิ์ลูกเจ้านี่ก็ได้มีเงินเดือนกิน
แม่นอ้าย
อยู่พุ่นน่ะเจ้านี่บัดเจ้าเฒ่าบัดเจ้าเฒ่าเจ้าก็มีเงินผู้เฒ่าอีกอยู่พุ่น
แม่นเงินผู้สูงอายุอ้าย
อ่าเงินผู้สูงอายุเจ้าฮู้เจ้าฮู้อยู่แล้วกฎหมายของบ้านเจ้าเจ้าฮู้อยู่เพราะว่ามันบ่แม่นคืออยู่ลาวเฮาเด้อยู่ลาวเฮานี่ห่วยนับแต่เฮ็ดสำโนครัวเฮ็ดบัตรประชาชนประชาชนนี่ต้องเสียเงิน
แม่นอ้าย แม่นอ้าย ต้องเสียเงินหมด
เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้ว่าเอ้าเฮ็ดอันบัตรประชาชนเฮ็ดสำเนาเฮ็ดสำโนครัวต้องเสียเงินด้วยเหรอเพิ่นเว้าเพิ่นคนไทยเพิ่นบ่ฮู้ประเทศเพิ่นอาจสิบ่คือประเทศเฮา
บ้านเราแบบบ่ได้เชียร์ได้อ้าย มีแต่เข้าไปเมืองนั่น เข้าโตอำเภอเมืองแล้วก็ไปเขียนจดรายชื่อต่อคิว
นั่นแหละ นั่นแหละมันนั่น
เขาเฮ็ดให้
จังว่านั่นมีแต่ว่าอยากให้อ่าคิดเบิ่งให้พัฒนาตัวเองให้ปรึกษากันนั่นแหละกับลูกกับผัวจังสิเป็นแนวใดเฮาสิอยู่ต่อแนวใดเฮาอยากให้เจ้าถามเบิ่งอันบ่บ่อนเพิ่นเฮ็ดน่ะคือว่าอยู่จุดชุมนี่มันอาจจะมีห้องการเนาะ
มีอ้าย
อาจจะมีห้องการหรือว่า
เราบ่ได้ไปเอนนำลาวเลย
อืมให้ผัวเจ้าแหนะไปถาม
แม่น ไปหมดช่องนี่แหละ
อ่า
ถามเขา
ถามเบิ่งคำว่าเฮ็ดเออลางเทื่อพอฮู้ราคาเนาะฮู้ราคาก็
แม่นอ้าย
บอกยูทูบเบอร์ลางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นผู้เพิ่นอยากยื่นมือมาช่วยให้ซุมเจ้าเฮ็ดหั้นนะมันจังสิได้ดีขึ้นว่าเฮาสิว่าแบบว่า เว้าบ่ได้เด้จังเทื่อฮอดน่ะยามฟ้ายามฝนมานี่ยูทูบเบอร์เพิ่นขึ้นมายากหนทางถนนหนทางมัน
แม่นอ้าย
มันก็ยากมันลำบากบ่มีไผขึ้นมาก็ ต่อไปก็เพิ่นบ่เห็นน่ะหลายๆคนก็อาจสิลืมไปของเพิ่นบ่ได้มาถ่ายเด้ หลายคนอาจสิลืมไปแล้วก็บ่มีไผเห็นเจ้า
แม่นทางยากได้อ้ายหน้าฝนแล้วบ่เป็นบ่เป็นมาช้ำแต่อ้าย
โดยยามนั้น โดย นี่แหละบ่าวเวียงก็อยากบอกให้อันให้รู้ บางเทื่อก็คือบางมื้อบ่ได้มานี่นะเจ้าก็คือว่าเออเงียบเหงาว่ะเนาะ
เฮาก็ถามอยู่บ่เห็นเมื่อยท่าอ้าย
เออ <laughs>
บ่เห็นอ้ายมาเฮาว่า
ของทางอยู่มื้อใดบ่มาบัด
โอ๊ยไปมื้อหน้าก่อนเฮาว่ามื้อนี้
บัดยามฝนนี่แฮ่งเต็กฝนตกลัดทางนี่ก็บ่ได้มาหาอีก
แม่น
นี่ก็อันนั้น จังว่าเออ คำว่า เออคุยกันเออกับลูกกับผัวมันยังคักแน่ได้อ่าโทรบอก บ่มีโทรศัพท์ก็ยืม มาโทรศัพท์นั่น
แม่นน่ะ
คือว่ายืมไปโทรใช้เออ
มีแต่เบอร์บ่าวบอยนั่นแหละเราเอาให้
อืม นั่นแหละบ่อัน ชื่อซิมมาใช้ได้โทรศัพท์
ชื่อแหละชื่อไม่ใช่แหละ
ไปเอาของไผมาลงทะเบียน
ยังบ่ได้เอานะชื่อชิมชื่อๆใช่ชื่อยังบ่ได้ลงทะเบียนนะ แม่เฒ่าว่าอยากไปบ้านทงบ่ บ่ได้ไปเลยเราก็ได้ไปมื้อหน้าตลอด
อ๋อ โดยโดยโดย
ยืมชมโนครัวเขาใช้
เจ้านั้น ยังคิดอยากกลับไปพุ่นอยู่เนาะ
คิดอยากกลับเฮาอ้ายอยู่นี่ก็ทุกข์พอแรงละเมื่อยละคูปี
อ๋อ นั่นแหละ คนเฮาน่ะ
บ่ฮอดบ่ฮอดเดือนชามเดือนชีก็ได้ต้อง ขอเข้าแล้ว
นั่นแหละ จักหน่อยบัดยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ยามนานี่แฮ่งเต็กเมื่อยเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วยังได้ไปขอข้าวอีก
แม่น แม่นอ้าย แม่นอ้าย
เอาตามตรงโลด
พอเขาอยากออกเป็นมากก็พอแรงอ้าย
โอ้
ต้องได้ไปขอจนเขาเป็นมากพุ่นแหละ
นั่นแหละก็เลยอยากให้เจ้า นั่นนะโอ้เนาะ อยากมีผู้ใหญ่ใจดีข้อยก็อยาก เว้าตามตรงเลยคำว่ามีผู้ใหญ่ช่วยนี่ข้อยก็อยากให้มันได้ไปไวหั้นแหละ
แม่น แม่นอ้าย
มันจั่งสิมันดี
คันไปช้าแล้วก็ เอาอีกอย่างนี่แหละ
อืม
เฮาว่า
ลูกก็ส่ำนี้ก็มันบ่ยากดอกการเดินทางนี่มันบ่ยากลูกน้อยก็ของบางคนเพิ่นเอาไปอยู่นี่ก็
ช่อยแล้วช่อยจนแม่น
สมมุติว่าเพิ่นมีที่ให้อยู่กับ เจ้าหั้นแหละเอาลูกก็ของในลูกเจ้าพวกพวกสามคนนี่คือว่าได้ไปโรงเรียนเบิด
แม่นน่ะ
เจ้าก็มีแต่เอาแต่ตัวเล็กนี่ผู้เดียว
อันนั้นล่ะเฮาว่าคัน
ผัวเจ้าก็ได้เฮ็ดงาน มันก็สิดีขึ้น
ได้อยู่ชวนมังคุดมังเงาะในใครแน่เฮาอยากลูกน้อยก็ลูกนอนแล้วได้เก็บมังคุดเป็นโลเป็นผู้ช่างละ คันได้อยู่ชวนผลไม้เนี่ยนะ
อยู่สวนหยังก็ อยู่สมมุติว่าได้ไปอยู่วังคือวังว่าเวียงเว้านี่ก็เป็นที่เป็นหยัง
แม่น
บ่อนเพิ่นอันนี้ก็คำลูกเจ้านอนเจ้าขุดแปลงพอกแปลงผักปลูกผักปลูกหยังของเพิ่นก็ให้ปลูก เพิ่นให้เฝ้าว่าซื่อ
แม่น
เพิ่นให้เฝ้าหรือว่าเพิ่นบ่ได้ให้ชุมเจ้าอันนั้นเพิ่นให้เฝ้าข้าวน้ำเพิ่นซื้อให้กิน มันหาก
มีแต่
เรื่องปลูกอะ
ผู้ใดดุแล้วก็เฮ็ดเอา
ชุมเจ้า
<chuckles>
เรื่องปลูกอะเพิ่นให้ชุมเจ้าปลูกขายเองเพิ่นบ่ได้ให้ว่าปลูกอันนั้นอันนี้ ปลูกเองขายเอง มันหาใช้บ่ได้แล้วอยู่ลาวเราบ่มีดอกแบบนี้
แม่นอ้ายบ่ได้มีดอก <chuckles>
โดย ก็สิประมาณนี้แหละบ่เวียงเองก็
อืม
สิอ่า จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยก็สิบ่เว้าหยังหลายก็สิประมาณนี้มีแต่ว่าให้น้องจะนาคิดเอาเนาะ คิดเบิ่งสิอยู่ในจุดใดที่ว่าคิดให้มองคิดใส่อนาคตของลูก
แม่น
ว่าซั่นซะ เฮาสิอยู่จุดแบบใด ว่าต่อไปมันก็บ่มี อ่าคือเว้าหั้นแหละย้านบ่มีคนเข้ามาหามันก็ใกล้สิยามฟ้ายามฝนแล้ว
แม่น
ทางมันยากมันไกลระยะการเดินทางนี่มันก็ไกลพอสมควร อ่าค่ารถขึ้นมานี่ก็ห้วยน้ำมันเบิดมื้อละถังสองถัง ขึ้นมามันบ่แม่นมันใกล้คือเว้าหั้นแหละ โอเคเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
อ่าสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โดย โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะทางบ่เวียงเองก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นก็ล้นเติบเนาะก็บอกเพิ่นไปนำแหละพี่น้องยังเทื่อกับคนเฮาถ้าบ่บอกคือ เอฟ ซี เว้าน่ะครับบ่บอกก็คิดบ่ได้ลางเทื่อก็เนาะ อ่าต้องบอกไปนำพี่น้องเอ้ยมีหยังก็ต้องบอกเพิ่นไปนำลางเทื่อเพิ่นก็คิดบ่ได้เนาะ โอเคประมาณนี้พี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ได้เนาะ คลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปลงขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ